ต่อไปเป็นแบบ ฝึกหัดหรือการบ้านของพวกเรานะครับ ที่อยู่ในเรื่องของสมดุลกล ชุดที่ 3 นะครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะ เขาบอกว่าจุด center of gravity ก็คือจุด CG มักย่อตัว CG เนาะอันนี้เป็นความรู้เล็กน้อย นะครับ ของรถบรรทุกนะครับขึ้นอยู่กับ สิ่งที่รถบรรทุกนั้นบรรทุกไว้ได้นะครับ ก็คือหมายถึงความสูงของมันใช่ไหมครับ ถ้ามันสูงอยู่ 4 เมตรนะครับ แล้วก็กว้างหมายถึงกระบะเนี่ยกว้าง 2.4 กระบะกว้างหมายถึงว่าตรงนี้ครับ แนวนี้แนวนี้ ความกว้างนะครับ ก็หมายถึงฐานด้วยถูกไหมครับฐานด้วย ฐานของมันคือนับจากล้อใช่ไหมขึ้นไป ตรงนี้นั่นเอง จุด CG นั้นสูง 2.2 เมตรจากพื้นนะครับ จุด CG สูงจาก พื้นนะครับ 2.2 เมตร นี่จากพื้นเอียงถึงจุด CG ตรงนี้นะครับ 2.2 เมตร เขาบอกว่า ให้เราหาอะไรอะ slope ก็คือความชันนะครับ ก็คือทีต้านั่นเอง หาทีต้า ที่รถบรรทุกสามารถบรรทุกได้โดยที่ไม่ลื่นไถลหรือพลิกคว่ำประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้นี้ เราต้องรู้ส่วนนี้ครับ คือสมมติว่าเรามีกล่องกล่องหนึ่ง วางอยู่บนพื้น แนว CG ก็ตก ทิ้งดิ่งนะครับ แบ่งครึ่งเลยนะ เอาง่ายๆก่อนแบ่งครึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอียง กล่อง ครับ แนว CG ก็ตก นี่ เริ่มกระเถิบมานะครับ เริ่มกระเถิบมาหามุมที่เราใช้เอียง หรือหา จุดหมุนของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราเอียงมากไป เอียงมากไป ก็จะเกิดการพลิกคว่ำได้ ใช่ครับเอียงมากไปแบบนี้ นะ จะเห็นว่า แนวของ CG นะครับ แนวของ CG เนี่ย เลยขอบฐานมาแล้วนะครับ อย่างนี้เกิดการพลิกคว่ำเพราะฉะนั้น เราก็จะสมมติว่า ไอ้ รถบรรทุกของเราตัวนี้ครับ มันสามารถเอียงได้นะครับ ก็ต่อเมื่อแนว CG ของมันตกตรง มากที่สุดที่ยอมได้คือตกตรงขอบฐานพอดีเลย นี่คือแนว CG นะครับ โอเคนะ เราต้องการหามุม นั่นเอง เราจะรู้ว่า ด้านตรงนี้นะครับ เส้นสีเขียวของครูนะครับด้านล่างตรงนี้ จาก แนว CG จนถึง แนวดิ่งนะครับแนวดิ่งเส้นสีแดงถึงเส้นสีม่วงเนี่ย ก็จะยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของกระบะใช่ไหมเพราะกลายเป็นเท่าไหร่ 1.2 เมตรนั่นเอง เรามาหามุม นะครับวาดรูปใหญ่ๆไปลบออก ตรงนี้ มุมทีต้าถูกไหม มุมทีต้า CG อยู่นี่ แนวดิ่งนะครับอันนี้ก็ 2.2 ใช่ไหม แล้วเราบอกว่าตกอย่างนี้ อุ้ย แล้วเราบอกว่า แนว CG ตกแบบนี้ มุมนี้เป็นมุมฉากนะครับ มุมฉาก นี่ก็เป็นมุมฉากเนาะ เราจะหาทีต้าว่า ทีต้าอยู่ไหน ตรงนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันถูกไหม แสดงว่ามุมนี้ เส้นสีม่วงของคุณนะครับมุมนี้ก็คือมุม 90 ลบทีต้าถูกไหม อันนี้ก็ 90 ลบทีต้าเหมือนกันอยู่ตรงข้ามกัน แสดงว่าตรงนี้คือมุมอะไรทีต้าชัดเจนมาก หมายความว่าอะไรหมายความว่าทีต้าในรูปนี้ก็คืออยู่นี้ นั่นเอง ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะคำนวณ นะครับข้อนี้ไม่ได้ใช้อะไรมากใช้แค่ตรีโกณธรรมดาเลยครับ บอกว่า แนวนี้นะครับ 2.2 ลากลงมาลากไป ตรงนี้ 1.2 เมตรเนาะ เมตรเนาะ ตรงนี้ทีต้า อยากรู้ทีต้าทำไงครับเราก็ดูว่าเราทราบอะไรของทีต้าบ้างอันนี้คือด้าน ตรงข้ามนี่ด้านชิด แล้วก็หาแทนได้เลยถูกไหม เพราะแทนทีต้ามันคือข้าม ชิดข้ามคือ 1.2 ชิดคือ 2.2 เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณได้เราต้องอาศัยเครื่องคิดเลขหน่อยเนาะ ก็ถ้าเราเขียนติดไว้ก่อนตรงนี้คือทีต้าเท่ากับ arc tan ใช่ไหม arc tan ของ 1.2 หารด้วย 2.2 นั่นเองโอเคครับซึ่งเราไปกดเครื่องเลขดูนะครับว่า ได้ทีต้ากี่องศาโอเคนะ อันนี้ครูฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมา ข้อนี้ก็ง่ายครับ เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลัง push up ก็คือคล้ายกับการ ดึงพื้นยึดพื้นใช่ไหมเขาเรียกยึดพื้น โดยที่มวลของเขาคือ 68 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ให้แนว mg มา แนวน้ำหนักของเขาตกตรงนี้นะครับโดยห่างจากปลายเท้ามา 95 เซนห่างจากมือ 42 เซนให้เราหา normal force ก็คือแรงตั้งฉากครับ ที่กระทำโดยพื้นนะครับที่ตำแหน่งมือ ก็คือ N ใช่ ให้เป็น N1 แล้วกัน และที่เท้าครับก็ให้เป็นตำแหน่ง N2 แล้วกัน นะ N1 N2 นะครับ ข้อนี้นะครับเราจะหา อะไรก่อนก็ได้ค่ะ N1 ก็ได้ N2 ก่อนก็ได้แล้วแต่เรา ครูตั้งตรงนี้เป็น ที่มือนะครับคือจุด A ที่เท้าเนี่ยคือจุด B ครูจะให้ A เป็นจุดหมุน เลยเป็นจุดหมุน เพราะฉะนั้นพอ A เป็นจุดหมุนปุ๊บแนวของแรง N1 ก็ไม่ต้องเอามาคิดนะครับเหลือเฉพาะ mg กับ N เอามือเป็นจุดหมุนนะครับใน N2 พยายามดันขึ้นครับก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา mg พยายามกดลงก็เป็นอะไร ตามเข็มนาฬิกาใช่ครับ M ทวน เท่ากับ M ตาม M ทวนก็คือ N2 คูณ ระยะที่วัดจากจุดหมุนก็คือ A นะครับไปตั้งฉากกับแนว N2 ก็คือเอา42บวกกับ95ก็ได้137เท่ากับ mg คูณเท่าไหร่ mg คูณเท่าไหร่ วัดจากจุดหมุนไป วัดจากจุดหมุนก็คือ A เนี่ยไปหาแนว mg ก็คือ42เซน นะครับ เพราะฉะนั้น n2 ก็ได้ละแต่ตัวเลขมันจะเยอะหน่อยนะ ก็คือ mg คูณ42หารด้วย137นะครับ สมการที่ครูทำดอกจันเป็นสมการที่สมมาตรนะครับก็คือว่ามีเซนติเมตรทั้งคู่ ทั้งสองข้างก็ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจัดการนี้ได้ แทนค่าไปเองนะครับ m ให้มาแล้วค่า g 9.8 นะ คูณ42หาร137กดมานะครับใช้เครื่องคิดเลขเอาเท่าไหร่ครูสมมติเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน นิวตัน ต่อมาก็มาหา n1 ได้ การหา n1 เราก็เช็คว่า แรงขึ้น F ขึ้น เท่ากับ F ลง ใช่ไหม F ขึ้นมี 2 ตัว N1 กับ N2 แรงลงตัวเดียว mg ก็ N2 หามาแล้วนี่ใช่ไหม N1 ยังไม่รู้ N2 รู้แล้วนะครับ คือตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่เรากดเครื่องคิดเลขมา เท่ากับ mg ก็หาได้ m บอก g รู้นะครับ g 6.8 เอ้ย g 9.8 นะครับ พยายามใช้ 9.8 แล้วถ้าเป็นโจทย์ฝรั่ง เพราะ n1 ก็เท่ากับ mg โอ้โหทำให้ขนาดนี้ที่เหลือทำเองนะ ลบด้วยสี่เหลี่ยมที่เราหามา โอ้ยสบายใจไทยแลนด์ครับ เท่ากับสักอย่างหนึ่งสามเหลี่ยมแล้วกัน นิวตัน ตอบแค่นี้ โอเคนะครับ ทำให้ดูแค่นี้นะ เพราะว่า มันอะไรอ่ะ มันทำมาแบบนี้ ชุด 2 ชุดแล้วที่เหลืออย่างนี้คงทำได้แล้วนะครับ ตัวเลขก็ ลุงลังหน่อยตามภาษาโจทย์ฝรั่ง เราก็ ไปคำนวณกันเองโดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ